เอฟ ซี ครับ และแล้วแชทก็หลุดจนได้สิครับนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะสิครับนะ และแล้วก็สิครับแชทก็หลุดจ้า ใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์ครับ ฝากกดไลค์นะครับ เออนะครับ เอฟ ซี ครับมาครับมาครับแชทหลุดครับแชทหลุดแชทอีดำหลุดนะครับ ที่คุยกับผู้ใหญ่ใจดีโอ้โห เอฟ ซี ครับ ผมเพิ่งเห็นข่าวนี้สิครับนะโอ้โหตายแล้ว สิ่งที่พูดนะครับกับนะกับสิ่งที่สิ่งที่ที่นางพูดในแชทกับผู้ใหญ่ใจดีหลุดออกมาแล้วจ้า ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมแต่งขึ้นมาเอง ขอบคุณข้อมูลจากจระเข้นะครับ เอฟ ซี ครับแชทหลุดค่ะแชทหลุดนะคะนะครับโอ้โหโพนปวกตุยแล้วครับ งานเข้ากันเป็นแถบๆเลยนะครับนะเอองานเข้าเป็นแถบโอ้โหดำอีดำเอ้ยมึงทำไมมันชั่วขนาดนี้วะมึงทำได้ยังไงวะแชทหลุดอันเนี้ยกูถามมึงหน่อยสิฮะมึงทำได้ยังไงมาครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่อาชญานิยายครับนะสิ่งที่ผมจะอ่านตอนนี้เป็นเพียงอาชญานิยายที่แต่งขึ้นเองไม่เกี่ยวกับใครสิครับนะเออนะครับนะนางโพนปวก เดิมเป็นคนชาวบ้านสี่กอที่มีที่ทำกินที่พ่อแม่แบ่งให้ตามปกตินะคะ เหมือนชาวบ้านทั่วไปเลยค่ะ แต่งงานกับสามีชาวบ้านขัวต่ำโพนปวกหรือนางต่อได้ไปอยู่กับสามีและไม่ได้มาปลูกมันสำปะหลังที่ทำกินในที่ดินของตัวเอง ได้แต่ให้พี่ชายทำกินมาโดยตลอดนะคะ หลายปีพี่ชายแก่ตัวลง ลูกสาวของพี่ชายไปทำงานอยู่ที่กกททมมมเขาทำเกษตรในที่ช่องของพลปวกต่อไม่ไหวค่ะ วันหนึ่งนางพลปวกมาที่บ้านสี่กอได้พบและพูดคุยกับดำด้วยความสนิทและไว้วางใจกับพลปวก เห็นว่าดำเกิดเรื่องคดีลูกสาวถูกจุดๆที่ดินของพ่อรถไถอยู่ไกลอยู่ที่บ้านและห่างจากนะของดำเข้าไปอันนี้มันเหมือนคำให้การและลอกให้ชาย อืม อืม ห่างจากอะไรอ่ะ อ่า วางใจกับนางโพนปวกเห็นว่า ดำเกิดเรื่องคดีลูกสาว ที่ดินของพ่อรถไถอยู่ไกล อยู่ที่บ้านมะกรูด และห่างจากทางลาดยางขึ้นเขาไปถึง แปด กิโล ไม่สะดวกจะไปปลูกมันสำปะหลัง หรือทำกินได้ เพราะคดีของลูกสาวยังไม่จบ มีความกังวลเรื่องความปลอดภัย ด้วยเพราะเป็นพื้นที่ติดชายป่า ได้คุยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจ นางโพนปวกจึงได้ชักชวนให้ดำมาทำกินตรงที่ของตัวเองไปก่อน จริงหรือเปล่า แชทหลุด <laughs> ใหญ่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 นี่เหมือนไปคุยกับผู้ใหญ่ใจดีนะ นะสิคือสิ่งที่พูดอะกับสิ่งที่เขียนมันย้อนแย้งกันนะพี่ครับ กับเรื่องที่มันย้อนแย้งเห็นไหมครับ คือนางสตรอเบอรี่ว่าผู้หญิงอย่างดำนะครับ ผมถึงบอก เอฟ ซี ไปเลยว่า เป็นคนที่ เป็นคนที่แบบว่า สตออะนะ ผมบอกเลยว่าสตอ ผมต้อง ผมบอกเลยว่าสตอมากๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเจอแบบ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อนนะ แบบเนี้ยนะครับ ผมไม่เคยเจอนะครับ อะไรแบบนี้เลยนะ ผม ผม ผมรู้สึกว่า นางคุยกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เพราะหลอกล่ออะไรบางอย่างนะ เพราะหลอกล่อเราเนี่ยแค่นี้ผมไม่รู้ว่าใครนะ ถ้าเป็น ไม่รู้ว่าเป็นนะ พี่ผมแดงหรือเปล่า หรือว่าใครผมไม่ทราบ แต่ผมดูจากการคุยแล้วนะ ผมดูจากการคุยนะ มันพยายามที่คำเนี้ยคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดที่ให้การ ไม่รู้ว่าสื่ออะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมนางต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่วันนี้มันทำให้เรารู้ว่า ผู้หญิงคนนี้แม่งแบบ สุดยอดอะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในการซื้อป่าละเมาะเจ็ดไร่เนี่ย เอฟ ซี ครับนะ นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดี ผมต้องบอก เอฟ ซี ว่าแชทที่มันหลุดออกมามันยังมีเยอะนะ จริงๆ แชทที่ตอนเนี้ย ที่จระเข้หรือใหม่ชลวันรอเปิดในนิทานเรื่องเนี้ย <coughs> ผมเชื่อว่ามันยังมีเยอะ ไม่ใช่น้อยๆครับ นะ ไม่ใช่น้อยๆ ยังมีเยอะนะ ผมต้องนำเรียนตามนี้เลยนะครับ อืม นะครับ คือเราอ่ะมีทั้งหลักฐานมีทั้งคลิปมีทั้งอะไรมีหมดเลย ไม่ใช่เราไม่มีนะครับนะ นะครับ มีหมดเลยไม่ใช่ไม่มี มาเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าแชทเชิดเนี่ยผู้หญิงคนนี้แม่งแสบอีดำนะแสบในฐานเรื่องเนี้ย ผมต้องบอกเลยว่าแสบมากๆผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่แบบว่าเออ แม่งเอ้ยขนาดเนี้ย จริงๆนะ ผู้หญิงนี้แม่งหลอกลวง เอฟ ซี เยอะ ได้เงินไปเยอะ และการแชทที่คุยเนี่ยมันเป็นการอ้าง เป็นการอ้างว่าที่อยู่บ้านไกลก็เลยมาทำกินในที่ของพลปวก พลปวกมันบอกมันขาย ใช่ปะ พลปวกบอกว่ามันขาย อืม ไหนสิ พลปวกมาพูดอยู่ว่ามันขายขายให้กับอีดำนะครับขายกับอีดำนะครับอืมเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านผมถึงบอก เอฟ ซี ว่า จะมีอะไรเยอะ ดำมันถึงหุบปากไงเข้าใจยัง เข้าใจปะ ดำมันถึงหุบปากไม่กล้าไง ไม่กล้าที่จะนั่นเลยคือ มันจะมีอะไรเยอะแยะครับที่มันปิดบังอยู่ที่จระเข้เขารอเปิดอยู่ นะครับที่จระเข้เขารอเปิดอยู่ไม่ใช่เขาไม่รอเปิดเขารอเปิดมันอยู่ นะครับ นะอยู่ที่ว่า มันเนี่ย นะ จะยังไงต่อไป จะกล้าออกมาปากดีไหมแต่ผมเชื่อไม่กล้าไม่กล้าแล้ว ไม่กล้าแล้ว นะครับไม่กล้า นะครับซีนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมฟังฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ ฟาร์มจังไรของอีดำยังมีเยอะไม่ใช่มีแค่นี้ครับมีเยอะครับฟาร์มจังไรของมัน นะครับอยู่ที่ว่าจระเข้จะเปิดเมื่อไหร่นะครับทุกท่าน